ครับเดี๋ยว ในตอนนี้เราจะมาติดตั้งแอปกัน 1 ตัวนะครับ เป็นเกมถามตอบนะครับสำหรับstudent แล้วก็ teacher นะครับ ก่อนอื่นเรามาที่ Play Store นะครับของ Google Play ของ iOS ก็น่าจะมีนะครับ ก่อนอื่นให้เราพิมพ์คำว่า Kahoot นะครับ เป็นชื่อของแอปเขานะครับ เสร็จแล้วเราก็กด ติดตั้งไปนะครับ ตัวแอปเนี่ยเขาจะเป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินนะครับ ก็จะมีรูปช้อยอยู่เป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียวนะครับ ก็จะประมาณนี้ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดมานะครับ ครับ Kahoot เรากด next ครับ ในจังหวะเนี้ยคือตัวแอปเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเป็นใครนะครับ เป็น student เป็น teacher หรือว่า เป็น professional หรือเป็น personal ทีนี้ในส่วนของเราเนี่ยต้องเป็น student เป็นนักเรียน ก็ ใส่อายุเข้าไป จากนั้นกดโอเค ครับ ก็เราก็จะได้ Kahoot มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ที่ต่างว่าเราเป็น student นะครับ จะเล่นเกมกับ teacher เนี่ย เราก็เข้าไปที่ ตรงสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม ครับ ก็รอเขาจะหมุนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ เราจะต้องได้ PIN จาก teacher มานะครับ PIN เกม พอเราได้ PIN เกมมาเราก็ใส่ PIN เกมเข้าไปแล้วกด enter นะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการติดตั้ง แอป Kahoot ลงในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น Kahoot กัน เราก็เข้าไปที่แอป ที่เรา ติดตั้งมานะครับ แล้วก็ไปที่ Enter PIN นะครับ ตรงปุ่ม ด้านล่าง Kahoot เนี่ยเขาก็จะเป็น รูปสี่เหลี่ยมๆนะครับ หมุนไปหมุนมานะครับตอนเข้ามาแล้วเนี่ยก็ ใส่ PIN นะครับ ใส่ PIN ของ Teacher นะครับ Teacher จะส่ง PIN ให้เรา เราก็ใส่ PIN ไปตามนั้นนะครับ Enter ไป ทีนี้เราก็ใส่ nickname นะ ในที่นี้ เป็นชื่ออุปโลกขึ้นมานะครับ สมมติเสร็จแล้วก็กด go นะครับตอนนี้ชื่อเราก็จะไปขึ้นที่ teacher แล้ว นะครับ teacher ก็จะรู้แล้วว่าเราเตรียมมีความพร้อมแล้ว ต่อมาเมื่อพอเวลา teacher กด start game เนี่ย เราก็ดูที่สี่เหลี่ยมๆ4อันที่ปรากฏขึ้นมานะครับแล้วก็ ต้องดูที่หน้าจอของ teacher ด้วย เพราะว่า คำถามและคำตอบเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่โทรศัพท์ คำถามและคำตอบเนี่ยจะอยู่ที่ หน้าจอของ teacher นะครับแล้วเราก็แค่กดดูคำถามและคำตอบแล้วเราก็กด ถ้าเราตอบถูก ครับในเวลาที่กำหนดเนี่ยเราก็จะได้คะแนน อันนี้สมมติว่าเรา ตอบผิดไปข้อที่1นะครับก็หน้าจอก็จะค้างอยู่อย่างเงี้ย นะครับจนกว่า teacher จะอธิบายอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติว่า เป็น จะเล่นข้อต่อไปเนี่ย teacher เขาก็จะ next เราก็รออันนี้เนี่ยมาข้อต่อไปละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็อ่านคำถาม แล้วเราก็ตอบ ปึ๊บ ข้อนี้เราตอบถูก ก็จะได้คะแนน ประมาณนี้ ถ้ามีคำถามอีก teacher ถามอีกข้อหนึ่ง เราก็ ดูคำถามที่ หน้าจอ ส่วนคำตอบอยู่ที่มือเรากด ถ้ากดถูกมันก็ถูก ข้อนี้เราก็ถูกอีก สมมุติว่า มีคำถาม แค่นี้จบละ ก็เขาก็ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะบอก คะแนน ของเราว่าเราได้ point เนี่ยเท่าไหร่ นะครับตอนนี้ point ที่เราได้คือ 1,802 point เกมก็จะมีประมาณนี้ครับลองเล่นดู